สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมบ้านนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมมีสองบ้านครับ บ้านที่ศรีสะเกษแล้วก็ที่สารคามนะครับ วันนี้อยู่ที่สารคาม ข้างหน้าบริเวณบ้านจะเป็น ผมใช้จอดรถนะครับ ตอนกลางวันนะครับ ประมาณนี้ครับหน้าบ้าน ข้างๆบ้านจะเป็นสวนนะครับ สวนผักของทวดนะครับ นี่บริเวณหน้าบ้านครับ เข้ามาในบ้านนะครับ เข้ามาในบ้านจะเป็นบ้าน สามห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สอง ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ที่นั่งเล่น ตอน ตอนไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่ดูโทรทัศน์นะครับ ที่ดู YouTube ของดูการ์ตูนของเด็กชายเพิร์ดเด็กชายพอดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น มุมตัดต่อคลิปของผมนะครับ เป็นมุมคอมพิวเตอร์นะครับ มาตรงนี้ จะเป็น ห้องน้ำครับ หน้าห้องน้ำ นะครับ ติดติดกับห้องน้ำจะเป็นทางออกด้านข้างบ้านนะครับ เพื่อต่อเชื่อมไปยังครัวและก็บ้านของทวดนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนห้องนอนตรงนี้เป็นห้องนอนของเด็กชายเพิร์ดเด็กชายพอดนะครับ ห้องนอนเด็กชายเพิร์ดเด็กชายพอดครับ มาตรงนี้เป็นมุมกินกาแฟ ต้มกาแฟ ต้มน้ำกินกาแฟนะครับ ตรงนี้จะเป็น ทางออกหลังบ้านนะครับ เปิดออกได้ครับ จะเป็นสวนไผ่ครับ เป็นสวนไผ่สวนน้อยหนานะครับ เป็นสวนตอนนี้เย็นร่มรื่นครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นยุ้งข้าวนะครับ ข้างๆยุ้งข้าวจะเป็นที่จอดรถตอนกลางคืนของผมนะครับ เนี่ย อันนี้ครับ